เอาเขยาวเขยาว
เดี๋ยวเอามือโรยเลยชายทางนี้
อ๋อ ยกสูง
วันนี้เราจะมาจับฉลากของเจ้ากุยนะครับ
มองไม่เห็นนะครับผมอ้าวบอกให้ยกสูง
เดี๋ยวเอาโรยโกยโกยก่อน
โรยแล้วนะ
นะเดี๋ยว
โรยแล้วนะ
เอาทีนี้
จับแล้วนะ จะจับแล้วนะ
เอา
อ้าวมาแล้ว
โอเคมาเอาให้ผม ผู้ที่โชคดีนะครับตุทีน มีหนึ่งรางวัล หนึ่งเดียวเท่านั้น เห็นไหม ป๋องป๋องนะครับนี่ น้องป๋องป๋องนะครับหรือพี่ป๋องป๋องหรืออะไรไม่รู้นะครับฉายาป๋องป๋องนะครับ
เป็นคนที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้แหละ เรา ตัวที่เอามารวมกันนี่เป็นหมายเลข47หรือ47ปี นะครับ เป็นอายุของแม่เจ้ากุ้ยชายบ้านนาไม่รู้เพราะว่ามันคนละช่องกัน โอเคนะครับน้องๆนะครับ
อ๋อเป็นเกมทายอายุแม่เจ้ากุ้ย
ใช่แล้วครับ โอเคนะครับ ป๋องป๋องติดต่อมาเลยนะฮะ ก็ตามนี้เลยนะครับ
ได้
สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ
กี่นาทีแล้วที